สวัสดีค่ะ ส้มเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่ได้ปฏิบัติธรรม ที่มหาวิชยาลัยธรรมิกราช จังหวัดสุรินทร์ ที่นี่ส้มไปได้ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ หลังจากนั้นไม่ว่าระยะทางจะไกลแค่ไหน ขับรถต้องกี่ชั่วโมง ก็ไปค่ะ ไปเกือบทุกเดือนได้เลยค่ะ สองปีกว่าแล้ว ที่นี่มีการพัฒนาดวงจิตของทุกคน มีคาถาสวดฟอกจิต เพื่อชำระล้างกิเลสตัณหา และคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มาก สามารถช่วยได้หลายๆอย่าง แต่อยากให้เพื่อนๆต้องลองเข้าไปศึกษาและรู้ด้วยตัวเองนะคะ และมีการไขรหัสชีวิต ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น เราเป็นอะไรมาก่อน และเรามาทำเพื่ออะไร และจุดมุ่งหมายของเราของสถานที่แห่งนี้ คือปรารถนาให้ทุกคนถึงมรรคผลนิพพาน และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด และจากการที่ปฏิบัตินะคะ รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในจิตใจ รู้สึกนั่งสมาธิได้นานขึ้น จิตใจเย็นลง รู้และเข้าใจในเรื่องกิเลสตัณหา และมีความเข้าใจในเรื่องศีลมากขึ้นค่ะ จากเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้อะไรเลย ทำให้เข้าใจและต้องการที่จะถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ จากการปฏิบัติที่เห็นผลด้วยจริงค่ะ สาธุ